คุณผู้ชมครับความคืบหน้าคดีทุจริตการสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจเนี่ยนะครับล่าสุดมีการไปตรวจสอบบัญชีของตำรวจกลุ่มหนึ่งนะฮะ เงินหมุนเวียนในบัญชีเนี่ยไม่ต่ำกว่า30ล้าน เห็นไหมฮะทำมาหากินกันแบบนี้นะครับเพราะนั้นคนที่เป็นหัวขบวนการก็คือตำรวจนั่นแหละก็คือคนที่มันอยู่ภายในตอนนี้องค์กรข้างในเนี่ยมันเน่าหลายจุดเราต้องพูดตรงนี้ให้มันชัดเจนนะครับเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ไม่ได้ไปเป็นตำรวจเพื่อที่จะดูแล ปกป้อง ประชาชนปกป้องสังคมนะครับในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยมีตำรวจโดนให้ออกไล่ออกเนี่ยนะครับหลายร้อยคนนะครับที่เราก็นำเสนอไปแล้วแล้วก็บอกว่ามันเป็นปัญหาส่วนบุคคลไม่ใช่หรอกครับมันเป็นปัญหาขององค์กรแล้วหรือไม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตความคืบหน้าให้ฟังกันนะครับแต่ยังต่ำๆนะที่ไปแสวงหาผลประโยชน์ตรงนี้ถึงว่ารวยกันเลยไงมาเอาหัวละ500,000หัวละ200,000หัวละ400,000เอามารับมารับมารับมานี่ขนาดนายสิบตำรวจนะยังหลักแสนนะครับถ้าเป็นในร้อยจะหลักล้านถ้าเป็นในพันในพลที่มีการใช้เงินวิ่งเต้นกันเนี่ยนะครับมันจะมากมายมหาศาลขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชมครับเพราะล่าสุดเนี่ยพลตำรวจโทนิรันดร์ผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับ บอกว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยมีผู้กระทำความผิด73คนนะครับ73คนที่ว่านี้สอบได้ด้วยนะก็เลยทำการตัดสิทธิ์เข้าไปเป็นนักเรียนนายสิบเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหเกือบไป มีหลุดนะคุณผู้ชมดูนะหลุดเข้าไปทั้ง73คนนี้คนขี้โกงนะครับ แค่เริ่มต้นมันก็โกงแล้วมันหลุดเข้าไปได้ด้วยนะแล้วไม่ต้องสืบนะครับ ว่าพอจบออกมาจะเป็นตำรวจหรือว่าจะเป็นโจรในคราบของตำรวจ นะที่แสวงหาผลประโยชน์เอารัดเอาเปรียบพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็บอกว่าส่วนที่เหลือยังไม่พบความผิด ไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้อีกครับ มีตำรวจและร้อยตำรวจเอกหญิงคนหนึ่ง พบเงินหมุนเวียน30ล้านนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือไม่คาดว่าในสัปดาห์หน้าจะสามารถชี้แจงรายละเอียดได้อ้าวมันจะไปยากอะไรคนละ500,000รับมาคนละ500,000 สองคนก็ล้านหนึ่งแล้วครับ นะสองคนก็ล้านหนึ่งแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับจะมีเงินตั้ง30ล้านหมุนนะเงินหมุนเวียนนะครับเนี่ย อันนี้คืออย่างน้อยนะฮะ การสอบ ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะที่มีการร้องเรียนเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ มีผู้พบว่ามีการสอบ 200,000 กว่าคนสอบผ่านคัดเลือกไป 1,060 คนอยู่ระหว่างการสอบสัมภาษณ์และตรวจร่างกายที่จะรับอีก725 คน นะ หากตรวจสอบพบว่ามีการทุจริตจริงก็จะดำเนินการอย่างไม่ละเว้นก็ว่าไปนะครับ ทำไมคนไปสอบเป็นตำรวจเยอะจังอยากเป็นตำรวจเหรอ ก็เป็นอาชีพที่ดีนะครับอาชีพที่มีเกียรตินะครับถ้าเข้าไปเป็นตำรวจที่ดีตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ แต่ เหรอคน200,000 กว่าคนเนี่ยอยากไปสอบอยากเป็นตำรวจเพราะว่าอยากเป็นตำรวจจริงๆอ่ะเพราะรักในอาชีพตำรวจรักในการบริการดูแลประชาชนหรือรักอย่างอื่น หรือรักอย่างอื่น ไม่ได้นะครับอาชีพตำรวจพวกนี้เป็นอาชีพพิเศษที่เข้าไปมีอำนาจทางกฎหมายไปถือปืน นะเข้าไปมีอำนาจนะมันก็ต้อง คัดสรรคัดเลือกคนที่มันควรจะมีกระบวนการคัดเลือกที่ ละเอียดละออกว่านี้หรือเปล่าคุณผู้ชมคิดว่าเนี่ยอย่างสารวัตรเอกหุ่นงามนี่เป็นรุ่นพี่นะฮะ ท่านออกมาบอกว่า แค่เริ่มต้นคุณก็คิดจะซื้อแล้ว นะ ต่อไปเมื่อคุณได้เป็นตำรวจคุณคงจะคิดหาเงินเพื่อซื้อเป็นอย่างเดียวกระมังบอกตรงๆนะไอ้หนูถ้าไม่มีใจรักความถูกต้องยุติธรรมอย่าเข้ามาเป็นตำรวจเลยชาวบ้านตาดำๆเขาจะเดือดร้อนเปล่าๆนะ คุณมีใจรักในความถูกต้องความยุติธรรมหรือเปล่าคุณพร้อมที่จะ ต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้มีจิตใจแบบนี้ ก็อย่าไปเป็นตำรวจ แล้วองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ควรจะขัดขวาง ไม่ให้คนที่ มีจิตใจตรงกันข้ามไปเป็นโจรไปเป็นแสวงหาผลประโยชน์ เข้าไปในองค์กรเนี่ยนะครับประเทศชาติเสียหายหมดและองค์กรของคุณนั่นแหละที่จะเสียหายตามไปด้วยแล้วก็จะทำให้ตำรวจดีๆที่เขามีความตั้งใจดีเนี่ยนะครับเขาพลอยได้รับความเสียหายไปด้วยใช่หรือไม่ครับ หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook Easy Yukhon Normal ยุคลหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคลตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150 บาทขายมา3ปีถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220 บาท1ชุด220 บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคลก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา2-3 ปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3 ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220 บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ ผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคลกับไส้อั่วยุคลเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3 ปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละ120 บาทชุดละ120 บาทนะครับ น้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริก แมงดากับน้ำพริกปลาร้าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาร้าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้ นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่ง120 บาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียง นะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมเป็นคนเหนือผมเป็นคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละ120 บาทนะครับชุดละ120 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็ inbox กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า Facebook นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120 บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะน้ำพริกมี2แบบนะแมงดากับปลาร้าแล้วก็จะมีแค่หมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละ120 บาทนะครับ มาต่อกันที่แกงฮังเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ำแข็ง เป็นสูตรของแม่ผมเองผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเนี่ยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละ195นะครับ ผมทำเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีลให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีซแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละ195 บาท แกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะ บ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทำแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทำแกงเลกล่องละ195 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะ นะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะตัวหน่อยนะ แต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะ นะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนำสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานหนึ่งนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพ ซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทำข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็น3 ปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวัน ส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวก ชุมชนนะ ชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณีย์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่นนะตอนนี้เราเป็น EasyYukhon เป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจ เราประทับใจที่เราได้ทำงานประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทำได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ